อินไปเล่นทะเลแล้ว อินเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนไหม เปลี่ยนชุดไหมคะ ไปเลยลงเลยค่ะเล่นกับยะลีเลย
อ่ายัน
ยะลี
ไม่ได้เฟซน้องมาสกามแต่
ไอ้หยัง
เฟซน้อง
มาได้เอามายังเตอะ อันนี้ไข่เนี่ย
อุ้ย
เอ เอ
เซ
เซเซเซ ใครเซคะ อินเซเลย
มามาหายา
ไปหายาไหม
อุ้ยเชเลย อุ้ย หน้าหู หน้าหู
หน้ายังไงนะอีเรานมไหมคะ
ไม่เอา ให้น้ำ มันจะใส่พ่อ
เออ เออ
บอยออกกำลังกาย
โอ้โหเด็กชายคนนี้ยังไงเนี่ยว่ายน้ำเก่งมากเลย
อันที่จริงที่เดินนะ
อ่ะเดินเหรอครับ
ลอยลอยลอยดู
อาจจะได้กันนะกัน จิ้วจิ้ว มีมีมีดินด้วยนะ
สวัสดีเด็กน้อยลงมากี่โมงแล้วครับ
ลงมาตั้งเออหกโมงละ
หกโมงแล้วเหรอครับ
ใช่
มาเช้าจังเลยแล้วเด็กน้อยคนนั้นละเนี่ย
เหมือนกันหมดเลย
แล้วเด็กน้อยคนนั้นละเนี่ย
ออกมาตั้งแต่ตีสี่ พี่เอิญเอิญ พี่อยู่ยี่ลูก
อันนี้พี่อยู่อี้
น้องงงกับพี่อยู่ยี่กับพี่เอิญเอิญเนี่ย
เออพี่เดินอยู่นู่น
ว่า
ร้านนี้พี่อะไรคะ
พี่ อีจ้ะ
พี่อยู่อี้ ตึ้งตึ้งตึ้งใครเต้นระบำในทะเลคะ อินชวนปู่แดงมาเล่นน้ำเลยอินอิน
มาเล่นน้ำ
กูแดงขึ้นแล้วว่ะกูแดงกัวขนาด
ฮะ
มาเล่นน้ำมาเอามาเล่นน้ำสิ
นั่งลงลูก นั่งลงค่ะ กินสบายเลยค่ะ ดูแล้ว
ทำไรอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ฮีโร่ฮีโร่มาแล้ว <laughs> ฮีโร่มาแล้ว
ลูกอินเอานมไหมลูก
แม่แม่
น้องผีก็จะเที่ยงกันอ่ะ อ้าวลูกไปไหนอะลูก
เอามาตันอยู่ ตกไปแล้ว
ตกหรือว่าหิน
ตก เห็นไปนิดเดียวเองอะ ใครกินนมฟัวมดคะโอ้วาดทรายก็ได้เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
หัวใจ
เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวป้าอุ๊จะวาดอันนี้นะลูกอินจะรู้จักไหม รูปอะไร
ลูกแผนกทำลายล้าง
ไปแล้ว
น้องอินน้องอินน้องอินดูช้างป้าสิ แข้งขามันทำไมไม่เหมือนช้างนะอุ้ยช้างไม่หาง
ฮะอันนี้อะไรเนี่ย ช้างหรือกิ้งกือโอ้หายไปเลย
เออนี่เดี๋ยวเดินไปดูกูนางอ่ะ
โอ้โหพี่เดินเล่นสายสนุกสนานเลย อันนี้น้ำกินหรือเปล่าพี่เอิญ
ค่ะ
นี่น้ำกินพี่ลูก นี่จะเล่นหรือจะกินคะ ข้าวแคบอร่อยอร่อยค่ะ
ว้าวสายไหม
ใส่ใหม่ไหมคะ
สายไหม
พาอู้ใส่ใหม่ให้ลูกกินได้ไหมคะ นี่เป็นอะไรครับ
ขึ้นมาเลยลูกทำไมนะ
นี่เป็นอะไรนะครับ
ทำไมนะลูกลูกไปจับอะไร
แมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุนแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงบอกให้นาโอซิรู้สึกยังไงบ้างลูกทานมากไหมอันนี้เราแก้พิษนะ เราแก้พิษด้วยการใส่
อะไรนะ
ใส่อะไรผักบุ้งทะเล
โอ้โห
เออ อ่ะขึ้นขึ้นแม่ลูกให้นาโอดูสิ
คัน
คันเหรอครับ
คันเหมือนมดกัดอ่ะ
อ๋อเหมือนมดกัดเลยเหรออ๋อลูกไปจับมันเหรอลูกตัวมันเป็นยังไง
มันเป็น คล้ายๆเห็ด
พี่นี่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเบ็ด
เป็นเป็ดยังไงคะ
ชุดนอนเป็นเป็ด
อ๋อชุดเขาเป็นรูปเป็ดไหนดูรูปเป็ดสิ
ชุดนอนเป็นเป็ด ได้ไหมอย่าไปอย่า
ตอนนี้แค่เจ็บข้างนี้ข้างเดียวอ่ะ
เอ้ย
อ๋อข้างนะข้างเดียวข้างที่จับใช่ไหมลูกจับข้างไหนครับ
จับข้างใน
ข้างนี้
เออ
ข้าง หายแล้วแต่ข้างนี้ยังไม่หาย
ข้างนั้นยังไม่หายไปขึ้นกันเลยไป
ได้
กินข้าวเช้ากันหายแล้วหายยังเย่
เฮ้น้องอินเย่ลูกนี่เย่มาน้องอินแล้วเย่
เย่สองคนเลยลูกเย่
เย่ ถ้าจะเจ็บอยู่ไม่โยกไม่เย่สักอย่างนะเย่ กลับบ้านกันเลยครับบายกลับโรงแรมบ๊ายบาย อินบ๊ายบายค่ะอินบ๊ายบาย ลูกอินผักบุ้งทะเลอยู่ไหนคะลูกอินชี้ผักบุ้งทะเลสิ
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้เหรอคะโอ้เซ็กซี่จังเลย อินผักบุ้งทะเลอยู่ไหนคะ เนี่ยอิน อินนี่อันนี้ผักบุ้งทะเลลูกไว้แก้พิษแมงกะพรุน ทำไมผักบุ้งทะเลอยู่ไหน ฮะไหนฮะ อ๋อตรงนี้เหรอคะใบมันเป็นยังไงคะ อ๋อผักบุ้งทะเล พร้อมจะไปหรือยังคะ
ไป
ไม่ไปแล้วอินจะทำอะไรคะ ฮะ ไปเลยแม่สาวชุดชมพู พระอาทิตย์อยู่ไหนล่ะคะ พระอาทิตย์ไม่เป็นสีแดงแล้วถ้าสายๆพระอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวลูก ไปโก้ ไป ไปวิ่งเฮ้ยอิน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 ธงชาติ ธงชาติอยู่ตรง โอเค จบแล้วค่ะเก่งมากค่ะปรบมือให้คนเก่งหน่อย ป่ะ
ว่าอุ้ยจง
อ๋อป้าอู้ยืนตรงแล้วนี่ไงยืนตรงกันหมดเลยค่ะ โอ้นี่สระว่ายน้ำเด็ก ล้างเลยเดินเข้าไปเลย มือพ่ออะไรนะ อะไรนะอะไรนะ ของอ้วนจะทะลุนี่ได้หรือเปล่านะ